สวัสดีครับ
เร็วสวัสดีครับเร็วขอบคุณคร
สวัสดีครั
บ
บโอ้เก่งจังเลยครับน่ารักมากเลยใครสอนหนู
ครับ เจนี่
เจเนสอนหนูใช่ไหมครับโอ้เก่งจังเลยครับ สวัสดีครับโอ้ เก่งอะ เก่งจังสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับเก่งมากเลยครับ